17 ปีผ่านไปสาวน้อยยืนข้างกบสุวนันท์ในวันนั้น สู่นางเอกสาวแถวหน้าของเมืองไทยในวันนี้ เป็นภาพที่แฟนๆเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมายสำหรับภาพในอดีตเมื่อ 17 ปีก่อนของนางเอกดาวค้างฟ้าแห่งวงการอย่างกบสุวนันท์ที่ได้ถ่ายรูปคู่กับสาวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มคนหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันสาวน้อยคนนั้นโตทันพี่กบ และขึ้นแท่นกลายเป็นนางเอกแถวหน้าอีกหนึ่งคนของวงการ นั่นก็คือนางเอกสาวโบเมลดา โดยอินสตาแกรมแฟนคลับของกบสุวนันท์ได้โพสต์ภาพดังกล่าว พร้อมเขียนแคปชั่นว่า 17 ปีผ่านไป โบเมลดาโตทันพี่กบแล้วจ้า จากวันนั้นสู่วันนี้ที่กลายมาเป็นนางเอกแถวหน้า ใดๆก็คือพี่กบหน้าไม่เปลี่ยนเลยจ้า Amazing ท่ามกลางเหล่าแฟนคลับของสองนางเอกดังเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิ ใดๆคือเราเป็น FC แค่สองคนนี้ แม่กบคือรุ่นนั้นเราไม่มีโซเชียล แต่ก็มาทันตอนนี้ แต่มีหนังสือทุกเล่มนะเราชุดพลังเงียบ ต่อมารุ่นน้องโบเหมือนได้ใกล้ชิดตามติดได้ง่าย ปลื้มจัง Amazing สวยตลอดกาลจริงๆพี่กบ น้องโบสวยแต่เด็กเลย ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว The Bangkok Insight ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ